สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวันกกกยไพ่ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปดูไปชมนนทิยาได้ไปมอบบ้านให้แก่น้องชายของปู่กับย่านะครับ ที่หนองน้ำใหญ่ เพื่อให้โชค3ตัวด้วยกันจุดธูปนะครับวันที่ 16 ตุลาคม 67 นะครับ เพื่อจะให้ตัวใดก็ตามไปดูไปชมนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้กับนนทิยาแบ่งปันมาให้ผมบ่ได้ไปนำผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อใจ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนเสียให้มาได้ตัวใดก็ตามไปดูไปชมพร้อมๆกันครับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็ได้มาเป็นสะพานบุญให้ FC ที่เพิ่นโชคดี กับแนวทางรัฐบาลไทย 079 เลขท้าย 3 ตัวล่างนะคะ เป็นเลขของน้องซ้ายยานะคะ เพิ่นก็ได้โอนเงินมาให้นนทิยา ซื้อบ้านหลังใหม่ให้น้องซ้ายยานะคะนนทิยาก็เป็นสะพานบุญให้นะคะ แต่ว่าในคลิปนี้จะมีเลขธูปของรัฐบาลไทยนะคะ เคยมาไหว้ให้ FC อยู่ครั้งหนึ่ง เลขธูปเป็น 656 นะคะเพราะออกงวดที่ผ่านมานี่ 665 นะคะ เป็นนาที่เสียดายบ่มีผู้ใดโชคดีบ่ได้ตามนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ ปู่กับย่าอยู่หนองน้ำใหญ่ให้มาแล้วเลขชัดเจนมากนะคะ3ตัวหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ นี่นนทิยาก็ได้เป็นสะพานบุญนะคะ มาไหว้ ถวาย บ้านหลังใหม่ให้ น้องชายของย่านะคะที่ FC เพิ่นโชคดีนะคะ คุณ ละสิทธา ชัยยา จิ นะนะคะโอนเงินมาให้นนทิยา ซื้อบ้านหลังไม้มาให้น้องชายของย่านะคะนนทิยาก็ทำตาม หน้าที่แล้วนะคะ เป็นสะพานบุญให้นะคะ ก็ซื้อบ้านมาถวายให้นะคะ เป็นบ้านหลังที่สองของน้องชายยานะคะ ที่เพิ่นโชคดีกับ เลขท้าย3ตัวคือ 079 นะคะนนทิยาก็เป็นสะพานบุญให้แล้วนะคะนนทิยาก็ถวาย บ้านหลังไม้ให้น้องชายของย่าของปู่นะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะขอจุดธูปเสี่ยงทายนะคะ เพื่อเป็นแนวทางให้ FC ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุนนทิยาได้ซื้อบ้าน มาให้ น้องชายของปู่ของย่านะคะ FC เพิ่นโชคดีกับแนวทาง 079 เลขท้าย3ตัวล่างนะคะ เพิ่นก็โอนเงินมาให้นนทิยาซื้อบ้านมาให้นะคะ ก็ขอให้เพิ่นโชคดีตลอดปีและตลอดไปนะคะพบเห็นแต่สิ่งที่ดีๆ มีแต่โชคแต่ลาภ FC ทุกคนที่เบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีตลอดปีและตลอดไปเช่นกันนะคะ นะคะ นนทิยาเป็นสะพานบุญให้ซื้อบ้านมาให้แล้ว ให้ลูกให้หลานโชคดีเด้อปู่ แล้วก็จะขออนุญาตปู่จุดธูปเสี่ยงทายนะคะ ว่าเลข ในงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2567 นี่จะออกตัวใดก็ขอให้ออกมาตามธูปนะคะ แล้วนนทิยาจะขออนุญาตจุดธูปตรงนี้นะคะ จะให้น้องเคยเขย่าธูปนะคะ อันใดลงล้นล่องพื้นจะเอาธูปดอกนั่นนะคะเพราะธูปมีหลายดอกเขย่า จะให้จุดธูปเสี่ยงทายให้ FC นะคะ เพื่อเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ นะคะ อันนี้บ้านปู่นะคะบ้านปู่นนทิยาก็ไปซื้อน้ำซื้อ ผลไม้นะคะจะมี น้ำแดงมีน้ำเปล่ามี ยาสูบนะคะหมากผู้บ่มีแล้วค่ะหมู่บ้านเพิ่นบ่ได้ไปขายนะคะพวงมาลัยกับบ้านมีนะคะเพิ่นบ่ได้มาขายนะคะ อันนี้บ้านปู่อันนี้บ้านน้องซ้ายเพิ่นนะคะ สรุปว่ามีบ้านอยู่สองหลังนะคะ เฮ็ดตาม สัญญาแล้วนะคะ FC เพิ่นก็อยากให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้เฮาก็เฮ็ดให้แล้วนะคะ จุดธูปเสี่ยงทายตรงนี้นะคะ เฮาก็มาลุ้นนำกันว่า ปู่กับย่าเพิ่นจะให้ตัวใดนะคะให้โชคลาภ FC ตัวใดในงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2567 นะคะ ไหว้บ้านไหว้ให้ปู่กับย่านำแล้วก็ไหว้ให้น้องชายเพิ่นนำนะคะขอให้บุญกุศลผลบุญในครั้งนี้ให้ FC โชคดีตลอดปีและตลอดไปนะคะทุกๆคนที่เบิ่งคลิปนี้พร้อมทั้งคุณ รัศธานะคะขอให้โชคดีนะคะนนทิยาเป็นสะพานบุญให้แล้วนะคะ ก็มาลุ้นนำกันนะคะว่าเลข ธูปเสี่ยงทายนี่ ตัวที่หนึ่งคือเลข8นะคะ
เห็นแล้ว ชัดเจน
เดี๋ยวนนทิยาจะตั้งกล้องไว้นะ8กำลังโผล่ใจเย็นๆเด้อค่ะ
อันนี้นะพ่อวิทย์หนีวิทย์สินนะปุ้ย ไม่ได้วะ โอ้ยหมดไป แต่ว่าถ้าว่ามีแนวมาก
ค่ะสวัสดีพี่แฟนช่องทุกคนนะคะวันนี้นนทิยาจะได้เดินทางมาไหว้ปู่กับย่า หนองน้ำใหญ่นะคะที่ FC เพิ่นโอนเงินมาให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้นะคะเพิ่นโชคดีกับเลขท้าย3ตัวล่างรัฐบาลไทย079นะคะ เพิ่นก็ได้ทำตามสัญญาเลข 079นี่เป็นเลขของน้องใต้งานะคะเพิ่นโชคดีแล้วเพิ่นก็โอนเงินมาให้นนทิยาซื้อบ้านหลังใหม่นะคะให้น้องใต้งากับปู่นะคะ
นี่เด็กทุ่มเป็ดไหม นี่แม่ทองเป็ดแค่อย่างไร
คือบ้านหลังนี้นะคะ
แต่
อันนี้บ้านหลังเก่าที่ของปู่ที่เฮามาบ่ายตอนนั้นนะคะที่งวดที่ออก867นะคะสำหรับบ้านหลังนี้คือเลขออก3ตัวท้าย079นะคะ
ทุ่มไป ทุ่มไปเนี่ย
คุณ ลสิทานะคะชัยยาจินะนะคะโอนเงินมาให้นนทิยาซื้อบ้านให้ปู่กับยานนทิยาก็ซื้อให้แล้วแล้วก็ซื้อน้ำซื้อผลไม้มาไหว้ บ้านหลังนี้บ้านหลังใหม่กับบ้าน ของปู่กับยานะคะตอนนี้ก็ขออนุญาตปู่กับยาจุดธูปเสี่ยงทายให้ FC นะคะ เพื่อเป็น แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเพราะว่าตอนนั้นนนทิยาเคยจุดธูปที่มาไหว้ให้ FC ตอนนั้นเลข656นะคะ เมื่อออกงวดที่ผ่านมา665พี่น้องนาที่จะเสียดายนะคะเป็นนาที่เสียดายสำหรับงวดนี้กับตอนนี้ก็นั่งจุดธูปเสี่ยงทายตัวที่1กับตัวที่2รู้สึกว่าจะโพแล้วนะคะ เอาก็มารุ่นน้ำกันรู้สึกว่าจะเป็น80แล้วนะคะรุ่นตัวที่3จะเป็นตัวใดรุ่นไปน้ำกันนะคะ
นี่บอกได้804เอา80 80
ตอนนี้ก็มาน้ำกันอยู่
เอาดอกเหนียว
3 4 คน5 คนนะคะ น้องเคย2 คนแล้วก็ หลานชายนะแล้วก็เพื่อนบ้านอีกคนหนึ่งมาน้ำกัน5 คนนะคะ เพิ่นซอยยกบ้านหลังไม้มาถวายปู่ น้องซ้ายปู่น้องซ้ายหยานะคะ
ปลาอยู่หลายปลาดิ
หากนนทิยาเฮ็ดหยังผิดพลั้งไปก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะลูกเท่าบ่ถึงการนะคะลูกหลานอาจจะเป็นคนเกิดใหม่ใหญ่รุ่นนะคะ ก็ขอให้ FC โชคดีตลอดปีและตลอดไป FC ทุกคนที่ดูคลิปนี้นะคะ พร้อมทั้งคุณศิ รัสิทาเนี่ยนะคะคุณรัสิทาชัยยาจินะเนี่ยนะคะที่โอนเงินมาให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้ซื้อบ้านหลังไม้ให้ น้องซ้ายปูนะคะขอให้โชคดีตลอดปีและตลอดไปนะคะทำอะไรค้าขายก็ขอให้ร่ำขอให้รวยมีแต่โชคแต่ลาภเดินทางไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยพ้นเขตอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะคะ คิดเห็นสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมใจปรารถนานะคะ ถ้าก็มาลุ้นน้ำกันตัวที่3กำลังจะพ่อนะคะ
คือเลขหาเด้
คือว่า
ทางหาติ
ต้องเบิ่งผ่านกล่อง เบิ่งผ่านกล่องล่มจากหน่อย
บ้านหกเหรอ
กำลังจะโป นะคะ บ้านสองหลังนะคะ บ้านหลังนั่นก็เป็นบ้านของผู้ที่เขามาถวายตอนที่เลขออก867นะคะ ที่ FC
หายดีครับ
ร่วมกันถวายบ้านหลังนั่นนะคะ อันนี้บ้านหลังใหม่นี่คือบ้านของน้องชายเพิ่นนะ
งามเลยแปด
คะ บางท่านบางคนอาจจะสายตาบ่ดีนะคะทาง FC ทางช่องทางก็จะมีทั้งคนอายุน้อยอายุหลายนะคะ แล้วจะเขียนใส่สมุดให้ชัดเจนนะคะ805บ่น่าตัวบักใหญ่เนาะ
805ครับ งามเลย
เก้านี่น้องใต้ของปูของยาหายตะหลายงวดแล้วนะคะกลับมาออกวันที่ผ่านมา3ตัวท้ายคือ
คือ 805ครับ
079นะคะ เขียนให้ตัวใหญ่ๆคือ805นะคะ แล้วห้ากับสิตัดให้เป็น80เป็น85แล้วก็เป็น05นะคะ อ่ะนนทิยาจะสรุปให้นะคะ แนวทางของงวดวันที่ 16 ตุลา2567นะคะนนทิยาขอโชคขอลาภของปูน้องน้ำใหญ่นะคะงวดวันที่ 16 ตุลา2567 เลขทูบนะคะ เป็น 805 นะคะนนทิยากับตัดหาย 80 85 05 นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะนนทิยากับขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของปู่กับย่านะคะ
ครับกับวางไว้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สรุปเลขของปู่ย่าที่หนองน้ำใหญ่นะครับสำหรับเพื่อนไทยคลิปนี้ ก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ด่วนๆปู่กับย่าอยู่หนองน้ำใหญ่ให้โชค3ตัวหางเดียวด้วยกันจุดธูปวันที่16ตุลาคม67นะครับเลขธูปออกมาก็เป็น805ตัดเป็น2ตัวก็เป็น80 85 05นะครับ เน้นทั้งสี่เลยนะครับ ไปกับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางเสนอกินแบงของรัฐบาลก็วางไว้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงเสียได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมไทยคลิปนี้ขอยุติเพียงส่ำนี้พบกันในคลิปต่อๆไปสักคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ